อย่าลืม
หายเจ็บแล้ว
ขา
หันไปทางนี้
ใช่เรียงไป
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไป
เอาท่าได้เลยครับท่า
หันไปดูเป้าด้วยสิแม่ ไม่เห็นเป้า
เยื้อขาออกไปอีก
อืม
ย่อเข่าหน้า นั่นแหละ ที่สำคัญก็คือล็อก
ถอยถอยถอย
ไหล่กับแก้มไว้ ไหล่กับแก้มเอาแก้มแนบไว้ นั่นแหละโยตัวไปข้างหน้านิดนึง นั่นแหละย่อเข่าหน้านิดนึง นั่นแหละโน้มไปข้างหน้าอย่างนั้น พร้อมยัง เลื่อนมาจับตรงนี้นิดนึงมันจะถนัดหน่อยมือสั้นนะเดี๋ยวนิ้วอย่าเพิ่งเข้าของใจพร้อมยังพร้อมจะยิงยัง ถ้าพร้อมจะยิงโน้มไปข้างหน้าอีก เดี๋ยวปลด safe นะครับ อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งยิงนะ โน้มไปข้างหน้าโน้มไปข้างหน้า ค่อยๆ เลื่อน
แจ๋ว
ยิงต่อเหมือนเดิม
แจ๋ว
อีกนัดหนึ่ง
แจ๋วอ๋อ
มา